สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันที่ สิบหก นะครับ พฤษภา ก็วันนี้แบ่งปันยามเช้านะครับ แบ่งปันยามเช้า เป็นพระสมเด็จ เลี่ยมกรอบกันน้ำ เก่าๆสวยๆนะครับ เหมือนเดิมครับ แบ่งปัน สามร้อยห้าสิบ บาท มีโอนมีปลายทางนะครับ มีโอนมีปลายทาง ก็ ดูตามภาพปิดตามรายการเลย มาสวยๆอย่างนั้นเลย นี่เลยกรอบกันน้ำนะครับ กรอบกันน้ำ นี่เป็นพระเก่าๆพระเก่าๆอ่ะรายการที่หนึ่งครับ นี่พิมพ์ทรงสวยๆ นี่จะสะท้อนแสงนะ เพราะมันกันน้ำนะ ยามเช้าเปิดไฟ นี่อ่ะ นี่แต่ก็เห็นนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่ เนื้อสวยๆ ไม่แตกไม่หัก นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้ นี่เลยนะครับ รายการที่หนึ่งครับ สวยนะครับ ไม่แตกไม่หัก นี่ผิวพรรณดีๆ ผิวแห้งๆเก่าๆ พิมพ์ทรงสวยๆอย่างนี้ นี่ ตามรายการครับ รายการละสามร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่หนึ่ง นี่เลย มากรอบกันน้ำ รายการที่สอง นี่ ดูคราบลักคราบอะไรลอกล่อนนะครับ สวยงาม ยามเช้าๆครับ กินกาแฟกัน นี่เลย กาแฟดำ ก็แบ่งปันพูดคุยกัน นี่เลย เอาตามความชอบ ชอบก็ปิด ไม่ชอบก็ดูเฉยๆครับผม สุดยอด สุดยอด นี่ สวยนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆ สวยๆ รักอย่างนี้ นี่เลย ตามภาพเลยนะครับ ได้ตรงปกแน่นอน แม่ สวยๆครับ หายากนะ สวยๆอย่างนี้นะครับ ผมว่าพร้อมกรอบ ราคาก็เบาๆ สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สองครับ รายการที่สามครับ นี่ นี่เลยนะครับ <coughs> ผิวพรรณแห้งๆเก่งๆเก่าๆ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สามครับ รายการที่สี่ครับ นี่รายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ตามภาพเลยสวยๆอย่างนี้เลย นี่รายการที่ห้านะครับ รายการที่หกครับ นี่มีแบ่งปันกันไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับสวยๆแบบนี้ไม่เยอะนะครับสามร้อยห้าสิบบาทมีโอนมีปลายทางส่งฟรีด้วยพร้อมกรอบกันน้ำอย่างนี้นะครับนี่เลย อ่า ตามภาพนะครับปิดก็ตามรายการตามภาพเลยรายการที่หกครับ รายการที่เจ็ดครับนี่ ผิวพรรณแห้งๆมันๆพิมพ์ทรงสวยๆอย่างนี้นะครับเก่าๆนี่เลย การที่เจ็ดนะครับ ดูเนื้อดูมวลสารนะครับสวยงามมาก การที่เจ็ดครับ แปดครับ นี่รายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าครับ นี่มีมีน้ำถุงน้ำทองเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ชนะนิ้วถุงนิ้วเท้าเนื้อนี่มันแกร่ง แห้งสวยงามเกรดเอียงซ้ายนะครับมีสังกติมีไหมครับ นี่โอ้โหมวลทรงมวลสารผิวพรรณดีนะครับพร้อมกรอบกันน้ำ อันนี้เราแบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่เก้าครับติดตามรายการนะครับตรงปกขอบกันน้ำนะครับ สิบครับนี่เป็นปกโพนะครับเป็นปกโพ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สิบ นี่เลยนะครับเป็นปกโพนะครับเก่าๆแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลยพร้อมกรอบกันน้ำ รายการที่สิบครับ สิบเอ็ดครับ สวยมากนะครับ นี่ รายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบสองครับนี่ เป็นปกโพนะครับเป็นปกโพ นี่สวยๆอย่างนี้เลยสิบสองครับ สิบสามครับ นี่มันมันแห้งๆลักลอกเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ นี่สวยครับ สารจะจัด รายการที่สิบสามครับนี่เลยนะครับเอาตามภาพเอาตามภาพสิบสามครับ สิบสี่ครับ นี่ วันนี้เป็นพุทธซ้อนนะ นี่ข้างหลังเป็นสมเด็จโตนี่เลยนะครับ มีตะไบทงตะไบทองโรยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่อันนี้เปิดได้อันนี้กรอบเปิดได้นี่มวลสูงมวลสารจัดชัดเจนนะครับนี่เนื้อนี่เทาๆนะครับสวยๆนี่เลย รายการที่สิบสี่ครับ สิบห้าครับ นี่ เป็นสองหน้านะครับสมเด็จสองหน้านี่เนื้อใบลานเนื้อใบลานมีหูมีอะไรชัดเจนนะครับนี่ครับกลุ่มคราบเก่า นี่เลย เนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ สมเด็จเนื้อใบลานดำนะครับสองหน้านี่เลย รายการที่สิบห้าครับ สิบหกครับนี่เป็นบางขุนพรหมนะครับสิบหกเป็นบางขุนพรหมนี่ นี่เลยเปิดให้ดูนะครับเปิดได้ เนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้ บางขุนพรหมฐานแซมนะครับฐานแซมมีหูด้วยไหมครับ แซมนะครับ อ่าปิด ด้านหลัง รายการที่สิบหกครับปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการ รายการที่สิบเจ็ดครับนี่เนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นี่เปิดได้ เป็นสมเด็จเข่าบ่วงนะครับนี่เข่าบ่วงนะครับเนื้อนี่โอ้โห แก่งมากๆเก่ามากๆเลยนะครับเป็นสมเด็จเข่าบ่วง นี่ ดูเนื้อนะครับเก่าแห้งสวยงาม เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับผม ยี่สิบหกครับนี่เป็นสมเด็จ เกศชโยหกชั้นนะครับเกศชโยหกชั้นนี่เนื้อนี้โอ้โหเหมือนงาเลยนะครับออกเหลืองแล้วก็แก่งมวลสารนี้จัดมากๆเลยนี่นี่ด้านหลังนะครับ นะผมเปิดให้ดูด้านหน้า ดูเลยนี่เลยนะครับนี่เลยโอ้โหสวยงามมากนะครับดูเนื้อ ผิวพรรณมวลทรงมวลสารนี่เป็นหกชั้นนิยมนะครับเกศชโยหกชั้นนิยมอกตลอดนี่สวยงามมาก นี่ นี่เลยนะครับรายการที่ สิบแปดครับ สิบเก้าครับวันนี้มีสิบเก้ารายการนี่เก่าๆสวยๆ นี่รายการที่สิบเก้านะครับนี่มวลสารจัดๆสมเด็จเกศชโยหกชั้นพิมพ์นิยมนะครับอกตลอดนี่นิยมอกตลอดนี่ ดูเนื้อหานะครับแห้งเก่งเก่าเนื้ออกงาๆเลยนะครับนี่มวลสารจัดชัดเจน นี่เลยนะครับ นี่ ตามภาพนะครับ รายการสุดท้ายครับวันนี้รายการที่สิบเก้านะครับเกศชโยหกชั้นนี่สวยๆอย่างนี้เลย เนื้ออกงาๆพร้อมกรอบนี่เก่าๆเลยนะครับ รายการละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะครับติดได้เลยมีโอนมีปลายทางนะครับนี่เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับนี่ นี่เลยกดติดตามยามเช้าๆจะมีบาร์แบ่งปันนะครับนี่ส่งฟรีทั่วไทย ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ปิดได้เลยสามร้อยห้าสิบบาท